สวัสดีครับ พี่น้องชาวโลก อยู่กับลุงแหวงตูดเหล็ก พาเลาะพาแอว แอลก็อายุ60บ่ได้แอลฟังตายแล้วนะครับ วันนี้ลุงแหวงมี ของเล่นมาฝาก มาอวดสำหรับ ชาว Camping ทั้งหลายนะครับ ชาว Camping ชาว สองล้อ สองล้อทัวริ่งอะไรนะครับ วันนี้ เรา สินค้าข้างในมันจะเป็นอะไร เราลองมาแกะ อะไรดีอ้าว ไม่ใช่แกะกล่องดิ แกะห่อพลาสติก สินค้าชิ้นนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ การแพ็ค สินค้ามาส่งมาให้ มันดูไม่สมกับ ราคาสินค้าเลยนะครับ ก็จาก ลาซาด้า เช่นเคย เราลองมา แกะห่อดู ของเล่นชิ้นนี้มันคืออะไร นี่ครับ มันคืออะไร มันจะสมกับราคาไหม โอ้โห นี่ครับ มันคืออะไรเอ่ย สินค้าชิ้นนี้ก็จาก นี่ครับ เนเจอร์ไฮเช่นเคย มันคืออะไร แกะออกมา นี่ครับ มันคือ เก้าอี้ครับ เก้าอี้สนาม สำหรับ ชาว Camping ชาวทัวริ่ง ชาวสองล้อทั้งหลายนะครับ น้ำหนักเบา จริงไหม เรามาแกะ แล้วก็ทด กางดู ว่ามัน อ๋อ วัสดุ อะไรยังไง แข็งแรงดีไหม สมกับราคาไหม นี่ครับ มันคือเก้าอี้สนาม จากเนเจอร์ไฮ การประกอบ ฮะ หรือว่า อ๋อ นึกว่า <laughs> คิดว่าจะให้อุปกรณ์มาไม่ครบอีกแล้ว กางยังไงล่ะทีนี้ วัสดุอลูมิเนียม อัลลอยน้ำหนักเบา แต่เรายังไม่รู้หลักมัน ว่าประกอบยังไง ไม่ให้มันยาก ประกอบยังไงอ๋อ หรือว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ดิ หรือ ใส่ข้างบนก่อน รู้ว่ามัน น้ำหนักเบาครับ ชั่งเมื่อเช้านี้ได้1 กิโล 4 ขีด เราก็ใช้ ภาษา ชาวบ้านนี่แหละ ลองเอาไปชั่ง ดูได้1 กิโล 4 ขีด แต่ทำไมมัน ใช่ไหม กรอบยังไงล่ะทีนี้ หงายหรือมัน ต้องหงายหรือต้องคว่ำลง กรอบยังไงก่อน ประกอบแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ ประกอบออกมาแล้วมันก็ ประกอบออกมาแล้วมันก็จะออกมาลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็ นั่งแล้วก็ สบายในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่สบายเหมือน โซฟาที่บ้านหรอกนะครับ สำหรับ เก้าอี้สนามตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ที่ 1,223 บาทพร้อมส่ง ของ Naturehike รุ่น นี่นะครับรุ่น อะไรอ่ะ YL06 มีอยู่2สีนะครับ สีดำกับสีเทา รู้สึกว่าสีเทาจะราคา ไม่ใช่สีเทา สีดำ จะแพงกว่านี้นิดหน่อย แพงกว่ากันไม่ถึง100 ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่า เอามาแนะนำกันเอามาอวดกัน อย่า คิดว่าเอามารีวิวก็แล้วกันนะครับเอามาแนะนำกันใครเพื่อนๆที่ สนใจหรืออยากได้ เก้าอี้ตัวนี้ก็ เดี๋ยว ลุงแหวงจะใส่ลิงก์ ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ จบ เพียงเท่านี้ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ติดตามกับ Subscribe มันก็อันเดียวกันนะเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลุงแหวงตูดเหล็กเพื่อเป็นกำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆ ลุงแหวงก็จะเอา มาอวดอีก มีของเล่นอะไรใหม่ๆก็จะเอามา อวดเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูอีกครับสวัสดีครับ